อ่ะมาดูในส่วนของข้อที่ห้ากัน ข้อนี้เขาถามว่าอะไรเอ่ย Food Web ใช่ไหมมันคือสายใยอาหาร คิดว่าทุกคนน่าจะแม่นแล้วศัพท์ข้อนี้ไม่ได้ยากเลย สายใยอาหารก็คือหลายๆโซ่ต่อกัน หนึ่งโซ่ก็คือถ้ามันเป็น food chain หรือห่วงโซ่อาหารก็คือแค่กินต่อกันเป็นทอดเดียว อันนี้หลายๆโซ่เนาะ ก็คือกลายเป็นสายใยอาหาร ตัวนี้คือสายใยก็จะมีความซับซ้อนกว่าใช่ไหมสายใยอาหารอ่ะมันคือหลายโซ่อาหารตามในภาพนี้เลย โจทย์ถามอะไรเอ่ย โจทย์ถามว่า secondary ถามหา animal เนาะ R secondary ก็คือเป็นผู้บริโภคอันดับที่สอง ตัวนี้นะ secondary เป็นผู้บริโภคลำดับที่สองลำดับที่สองและ tertiary อ่าลำดับที่สองและ tertiary อันนี้คือเป็นผู้บริโภคลำดับที่สามตามลำดับเนาะลำดับที่สามถามหาลำดับที่สองและลำดับที่สามตามลำดับเราก็ต้องดูตามในเงื่อนไขเลยอ่ะถ้าเงื่อนไขดูสังเกตง่ายๆว่าไม่กินอะไรมาอันนี้น่าจะนะน่าจะเป็นพืชแน่นอนไม่กินอะไรมาสัตว์ตัวแรกลำดับที่หนึ่งพืชไม่นับใช่ไหมลำดับที่หนึ่งก็คือมี A ลำดับที่หนึ่ง C ลำดับที่หนึ่งกิน B เหมือนกัน E เป็นลำดับที่หนึ่งเคลียร์นะคราวนี้มาดูตัวอื่นบ้างมี D D กินอะไรบ้าง D กิน C ค่ะเป็นลำดับที่สองถ้า D กิน A ก็เป็นลำดับที่สองเหมือนกันเอาสายนี้นะสายนี้เคลียร์แล้วให้เป็นสีเหลืองโอเคสายสีเหลืองเคลียร์ด้านล่างบ้างด้านล่าง F เป็นลำดับที่สองอ่าอันนี้ก็เป็นสีเหลืองเหมือนกัน F เป็นลำดับที่สองอันนี้ลำดับที่สองได้พวกนี้ G เป็นลำดับที่เท่าไหร่สังเกต G นะ G ถ้าสมมุติว่ามาจาก C เมื่อกี้ C มาปุ๊บเส้นนี้ G อันนี้ก็จะเป็นลำดับที่สองแต่ถ้ากิน F F สองมาแล้วค่ะ F สองมาแล้วขอเขียนเป็นสีน้ำเงิน F สองมาแล้ว G ก็จะกลายเป็นลำดับที่สามเห็นไหม G ก็จะกลายเป็นลำดับที่สามคราวนี้ D อ่ะ D นี่ซับซ้อนเลย D ซับซ้อนเลย D มีอันไหนบ้าง D ถ้ากิน C ค่ะดูตามนะเขียนเส้นสีน้ำเงิน D ถ้ากิน C C เป็นหนึ่ง D ก็จะเป็นสองเมื่อกี้เคลียร์ไปแล้วแต่ถ้า D กิน G ที่เป็นสอง D ก็จะเป็นสาม แต่ถ้า D กิน G ที่เป็นสามอ่าอันไหนคือ D อันนี้ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเป็นเส้นสีฟ้า D จะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับที่สี่ทันที ข้อนี้คำตอบน่าจะมีสองข้อไหมคำตอบน่าจะมีสองข้อ เพราะว่าโจทย์ถามว่า ผู้บริโภคลำดับที่สองและสามตามลำดับเป็นได้ทั้ง D และ G ค่ะ ข้อนี้เลยอนุโลมให้ได้คำตอบทั้งสองข้อ